ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย และยังนับเป็นสารอาหารแก่จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ ที่สามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศสู่ดินได้ นับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง และเรายังมีเกษตรกรที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริม เจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมการขายธุรกิจเครือข่าย ซึ่งนอกจากท่านได้ทำหน้าที่ส่งเสริมดังที่กระผมได้กล่าวแล้ว ท่านยังได้ให้ความรู้ทุกด้าน ทั้งการใช้ผลิตภัณฑ์ให้ถูกต้อง คุ้มค่า คุ้มราคา ให้ความรู้ด้านโรค ดิน แมลง ตลอดจนขั้นตอนการรับซื้อผลผลิต ทางการเกษตรจากเกษตรกร นับเป็นส่วนสำคัญที่ควรได้รับการยกย่องเป็นอย่างยิ่งนะครับ กระผมใคร่ขอแสดงความขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงาน ตลอดจนทั้งทีมงานที่ได้มีส่วนทำให้วันนี้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานเกษตรปลอดภัยสู่สากลณบัดนี้ ขอกราบอวยพรให้ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรง อุดมด้วยโภคทรัพย์ มีอาชีพที่ก้าวหน้ามั่นคงและยั่งยืนตลอดไป ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ
กราบขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดรสุภมาศมากด้วยนะครับ ประธานในพิธีของเราในวันนี้ เอาละครับ มาในวันนี้นะครับ ทุกท่านจะได้รับฟังคำบรรยายดีๆนะครับ จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญแนวหน้าของเมืองไทยเลยนะครับ ในวันนี้ที่มาร่วมบรรยายด้วยนะฮะ แล้วก็ท่านเนี่ยนะครับจะร่วมอยู่เป็นพิธีมอบโล่เกียรติยศ เอ็ม ดี ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่เข้าร่วมเป็นเครือข่ายกับเราในวันนี้ ในวันนี้เนี่ยพวกเขานะครับก็เขาเรียกได้ว่าพบกับความสำเร็จ อย่างที่บอกว่าวันนี้เรามายินดีกับความสำเร็จของพี่น้องชาวเกษตรกรที่อยู่ในเครือข่ายของเราด้วยนะครับ และในลำดับต่อไปนะครับผมผมขอเรียนเชิญ คุณขวัญชัยปิยทัศน์รองประธานกรรมการบริษัท K Marketing World จำกัด และบริษัทโอโฮกรีนจำกัดขึ้นบรรยายในหัวข้อเขตเกษตรปลอดภัยสู่สากลบนเวทีเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีท่านประธานพิธีท่านศาสตราจารย์ดร สุภมาศพานิชศักดิ์พัฒนาที่ให้เกียรติมากล่าวนะครับในการเปิดงานในครั้งนี้ แล้วก็ขอนะครับกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับคณะที่ปรึกษา และวันนี้ก็นะครับมีผู้นำท้องถิ่นนะครับมาร่วมงานในครั้งนี้เป็นจำนวนมากนะครับกับผมเองขวัญชัยเปียทัศน์นะครับดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการบริหารของบริษัท K Marketing World และก็บริษัทโอโฮกรีนจำกัดนะครับวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับจริงๆเคยขึ้นเวทีเมืองทองไม่ตื่นเต้นขนาดนี้นะฮะเพราะนั้นก็วันนี้ก็ตื่นเต้นจริงๆนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับวันนี้มีพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะนะครับการเชิญของเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมเกษตรปลอดภัยไปเชิญนะครับเรื่องของพี่น้องเกษตรกรมาร่วมงานในครั้งนี้ หลายๆท่านก็มาด้วยความรู้สึกว่ายังไม่เข้าใจเพราะว่าโครงการแบบนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน ก็มีความสงสัยในใจนะครับว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นได้จริงไหมถ้าเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นจริงที่สำคัญที่สุดต้องทำอย่างไรตรงนี้สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่เราเดินทางกันมาประมาณนะครับจากโครงการส่งเสริมการรับซื้อสินค้าเกษตรปลอดภัยกลับคืนมาเนี่ยนะครับเราเพิ่งเปิดตัวได้เพียงไม่ถึงหกสิบวันนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่เราเปิดโครงการต่อสาธารณชนในเรื่องของโครงการที่จะเดินทางต่อจากนี้ไปนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านโดยเฉพาะส่วนของส่วนของราชการวันนี้หน่วยงานของทางราชการก็ได้แก่เกษตรจังหวัดผู้ช่วยเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเกษตรตำบลอกมแล้วก็ส่วนส่งเสริมในเรื่องของส่งสินค้าในส่วนของสหกรณ์การเกษตรนะครับที่มาร่วมงานจำนวนมากเลยทีเดียว แล้วก็แกนนำท้องถิ่นก็ระดับผู้ใหญ่บ้านกำนันมากันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมขออนุญาตครับทีแรกก็จะขอกล่าวคร่าวๆก็เป็นห่วงอีกครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นนะครับกลัวหลายๆท่านนะครับมาร่วมรับฟังแล้วกลัวจะไม่เคลียร์เรื่องของความเข้าใจดังนั้นขออนุญาตครับว่าขอชี้แจงรายละเอียดทีละ step step นะครับอาจจะใช้เวลาช้านิดนึงหลายๆท่านเป็นพี่น้องเกษตรกรที่มีอายุเยอะแต่ก่อนอื่นที่จะฟังเรื่องราวโครงการดีๆนั้นนะครับผมกราบเรียนนี้ครับว่าในส่วนของบริษัทเองนะครับมีความพร้อมในส่วนของหลายๆด้านต้นน้ำก็คือเรื่องของขบวนการนะครับส่งสินค้าก่อนออกตลาดให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเราได้ส่งประกวดที่ประเทศจีนนครเซี่ยงไฮ้ได้รับรางวัลเหรียญทองมาโดยเฉพาะปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี Sk เก้าสิบเก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับหลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราได้มีโอกาสเอาสินค้าเดินทางไปสู่เรื่องของช่องทางเกี่ยวกับสหกรณ์การเกษตรธกสและก็สกตแล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายในปีแรกนะครับก็ปรากฏว่าพี่น้องคนไทยทั้งประเทศเข้าใจเรื่องการใช้ปุ๋ยน้ำเป็นอย่างดีนะครับปีแรกยอดขายดีมากครับทั่วประเทศไม่ถึงสามล้านบาทครับปรบมือให้คนไทยทั้งประเทศหน่อยเป็นไงครับ เกิดอะไรขึ้นครับเพราะพี่น้องเกษตรกรเรากำลังติดกับชนิดเม็ดก็เลยไม่เข้าใจว่าปุ๋ยน้ำมันจะมาทดแทนกันได้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะชี้แจงวันนี้เป็นอย่างมากเลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอยากเปิดรับเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมเรียนรู้ขบวนการลดต้นทุนตั้งแต่แรกเพราะว่าถ้าวันนี้เรายังมีการเพาะปลูกแบบเดิมๆนะครับผมอยากให้เท้าความนิดนึงครับว่าถ้าเราเพาะปลูกแบบเดิมๆเนี่ยถ้าเรารวยเรารวยไปนานแล้ว เรื่องนี้ผมอยากจะให้พิจารณาดูนะครับแต่ถ้าไม่รวยเราเรามาร่วมกันคิดดีไหมครับเกษตรสมัยใหม่เกษตรแนวใหม่เขาทำกันอย่างไรต่างประเทศทำไมทำโครงการหนึ่งไร่หนึ่งล้านสำเร็จแต่บ้านเราหนึ่งไร่กลับไม่มีโอกาสที่จะรวยเป็นล้านเลยนะครับกลับตรงกันข้ามทำร้อยไร่เป็นหนี้เป็นร้อยล้านตรงกันข้ามเลยดังนั้นประเทศไทยเป็นแบบนี้เยอะเยอะไหมครับเยอะไหม เยอะนะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานของจังหวัดร้อยเอ็ดได้ข่าวว่ามาทั้งหมดสิบห้ารถบัสขอยกมือหน่อยได้ไหมครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับปรบมือให้พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเราหน่อยครับโอ้โหครับมากันเยอะมากอดตื่นเต้นด้วยไม่ได้เพราะจอดรถปั๊มไหนส่งเฟซมาปั๊มนั้นเราก็อกตกใจไม่ได้นะฮะมากันเป็นคณะใหญ่มากเลยพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาขออนุญาตยกมือหน่อยครับขออนุญาตยกมือพี่น้องโคราชหน่อยครับโอ้โหปรบมือให้พี่น้องโคราชเราหน่อยครับ โอ้ยนะครับเยอะมากเลยเพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ครับโอ้ยเยอะครับปรบมือให้เพชรบูรณ์หน่อยครับ วันนี้เยอะนะลพบุรีครับลพบุรีวันนี้ลพบุรีครับโอ้โหข้างหลังเยอะมากเลยปรบมือให้ลพบุรีด้วยนะครับโอ้ยนี่เยอะมากเลยทีเดียวและจังหวัดอื่นๆจังหวัดไหนบ้างยังไม่เอ่ยจังหวัดไหนบ้างครับ จังหวัดไหนจ๊ะ หนองบัวลำพูมากี่คนครับ สองร้อยคนปรบมือให้หนองบัวลำพูเราหน่อยเป็นไงครับโอ้โห นะวันนี้ฉะนั้น <laughs> โอ้ถ้าเราปรบมือทุกจังหวัดสงสัยไม่มีเวลาแน่เลยนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไล่ลงแน่เลยขออนุญาตเข้าสู่โครงการละกัน ฟังช้าๆชัดๆนะครับใช่ก็ใช่ไม่ใช่เดี๋ยววันนี้กลับบ้านเขียนข้างฝาว่าบริษัทนี้เราจะเลิกคบตลอดชีวิตนะครับตกลงกันตามนี้นะแต่ถ้าดีตัดสินใจร่วมกันนะแต่งงานกันดีไหมครับ ตกลงกันแล้วนะว่าแต่งงานกันถ้าดี โอเคนะครับงั้นเรามาทราบเรื่องราวโครงการส่งเสริมเกษตรปลอดภัยหน่อยชื่อดีไหมดีหรือไม่ดีเกษตรปลอดภัยดีไหม แต่เราปลูกเกษตรเคมีหรือเกษตรปลอดภัย เอาให้ชัดๆชัดๆเอาให้ชัดๆก็ปลอดปลอดภัยหรือเกษตรเคมีครับ แน่มั่นใจสินะโอเคนั้นวันนี้นะครับเราเปิดโครงการร่วมกับลานรับซื้อโดยเฉพาะพี่น้องจังหวัดนครราชสีมาเราร่วมกับลานในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วสิบสองแห่งขอปรบมือให้พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาลานรับซื้อที่นครราชสีมานะครับสิบสองแห่งแล้วนะครับโครงการนี้จะมีจุดรับซื้อที่ที่ทุกหมู่บ้านนะครับทุกหมู่บ้านเลยถ้าเป็นไปได้นะวันนี้อยากจะไปทุกหมู่บ้านทั่วไทยเลยทีเดียวเอาละครับขออนุญาตชี้แจงเจ้าหน้าที่ส่งเสริมที่ไปเชิญท่านหน่อยครับก็ไม่ใช่ใครหรอกครับจากอาชีพเกษตรกรนะแต่มีจิตวิญญาณอยากจะช่วยพี่น้องคนไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเลยมาผ่านการอบรมเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะผู้รู้ก็ที่จะมาอบรมสั่งสอนในเรื่องของวิชาความรู้เรื่องขบวนการเพาะปลูกที่ถูกต้องนั่นคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยฤกษ์สุวรรณรัตน์ขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยครับสาขาปัตตภีวิทยาครับแห่งมหาลัย เกษตรบางเขนนะครับที่เปิดการอบรมให้ความรู้เรื่องถ้าดินดีการเพาะปลูกเนี่ยเราลดต้นทุนและมีชัยไปเกินครึ่งแล้วนั่นเองครับนั้นอาจารย์มาอบรมทั้งหมดสามรุ่นไปแล้ว สี่ห้าร้อยไปแล้วนะครับสี่ห้าร้อยท่านไปแล้วแล้วก็ท่านก็อายุเยอะแล้วก็คาดว่าจะเปิดอีกสักสองรุ่นรุ่นละ สองพัน เท่านั้นนะครับแล้วก็จะปิดโครงการนะครับหลังจากนั้นดูเทปแทนนะครับเพราะอดอดพบกับตัวจริงอย่างแน่นอนเลยดังนั้นถ้าใครช้ามีโอกาสอีกสองรุ่นรุ่นละ สองพัน เท่านั้นนะครับที่จะให้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องเกษตรปลอดภัยนะครับเอาละครับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมก็ไปเชิญกันเยอะแยะมากมายหลายๆท่านก็มาด้วยความงงแล้วก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะต้องไปยังไงต่อนะครับผมขออนุญาตชี้แจงโครงการเลยละกันนะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องเกษตรปลอดภัยเรามาดูว่าประเทศไทยน่ารักขนาดไหนก่อน ในวงการเกษตรวันนี้ผมต้องกราบเรียนว่าผมไปส่งสินค้าของไทยเราหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ไปประกวดที่นครเซี่ยงไฮ้ได้รับรางวัลเหรียญทองมาพอไปถึงประเทศเขาเนี่ยเราก็เห็นภาพว่าประเทศไทยน่าสงสารขนาดไหนเรามาดูเรื่องของการให้ปุ๋ยกันครับบ้านเขานะครับบ้านเขาให้ปุ๋ยกันอย่างนี้ครับโดยเฉพาะถ้าเป็นไม้สวนไม้สวนโดยแก่วันนี้เราเห็นสวนส้มเราแพ้ราคาส้มเขาส้มเขาเนี่ยเป็นปุ๋ยอะไรครับปุ๋ยที่เป็นแขวนตามต้นนะครับแล้วก็มีอาหารกินทั้งปียางพาราเขาก็เหมือนกันครับยางพาราเขาก็ให้ปุ๋ยเนี่ยกินทั้งปีโดยแขวนที่ต้นและแทงไปที่เซลล์ข้างๆเปลือกและยิงซิลิโคนจบกันครับถ้าว่าหนึ่งปีมีปุ๋ยกินทั้งปีแต่ประเทศไทยเราให้ปุ๋ยกินให้ปุ๋ยกินปีละกี่ครั้งครับปีละกี่ครั้งครับยางพารากินปีละกี่ครั้ง สองครั้งแต่จะเอาน้ำยางทั้งปีใช่ไหมเออแล้วก็หว่านไปหญ้างามไหม กำจัดวัชพืชด้วยไหมอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกลไกการตลาดต่างประเทศปุ๋ยเขาบอกว่าการให้อาหารพืชเขาก็ค้นคว้ากันแล้วครับว่าการให้ที่มีความเสี่ยงคือการให้ทางดิน แต่ถ้าให้ที่ดีที่สุดคือให้ทางใบและก็คือการทางลำต้นแล้ว นั้นวันนี้ต่างประเทศเขาลดต้นทุนทำให้เราแข่งขันทางการค้ากับเขาไม่ได้ เมื่อเราให้อาหารพืชพืชก็ได้อาหารครบถ้วนก็สมบูรณ์แข็งแรงแต่ถ้าอาหารไม่ครบถ้วนไม่ครบถ้วนพืชก็จะป่วยพวกเราก็ต้องใช้สารเคมีประเภทวัตถุอันตรายมาฉีดมาป้องกันมากำจัดอันนี้แหละทำให้ประเทศไทยสามารถส่งออกได้น้อยที่สุดของโลกนั่นเองนะครับดังนั้นเมื่อเราเห็นทิศทางการแข่งขันทางการตลาดปุ๋ยแล้วในปีห้าเจ็ดต่อห้าแปดเพราะปีห้าแปดแบบนี้มาหมดแล้ว แต่บ้านเรายังหว่านกันอยู่เลยครับยังหว่านกันเลย มีภาพให้เราเห็นคร่าวๆอย่างนี้ครับว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเราดูกันก่อนนะครับเขาจะให้ปุ๋ยอาหารพืชเนี่ยอย่างแบบทันสมัยมากเลยประเทศที่กำลังพัฒนาขออนุญาตเป็นภาพล่างมุมมุมขวานะครับมุมซ้ายมือของท่านแต่ประเทศที่กำลังจะด้อยพัฒนาเขาจะใช้กันแบบนี้ครับหว่านกันโครมโครมครับหว่านกันโครมโครมเลยนั้นบ้านเราประเภทไหนครับหนึ่ง สอง สามประเภทที่ เออน้ำเพียงหัวเข่าก็หว่านเพียงตะตุ่มก็หว่านน้ำไม่มีก็หว่านนี่เนาะเออนี่เนาะแพ้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วแพ้ไหมตรงนี้แพ้หรือไม่แพ้แพ้เรากำลังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาหรือว่าด้อยพัฒนา เออนี่เนาะเอาเข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะเมื่อเมื่อด้อยพัฒนาพืชได้อาหารไม่ครบถ้วนพืชป่วยไหมป่วยหายามารักษาไหม ต้นทุนสูงไหมสูงและสิ่งที่เราฝันว่าต้นทุนต้องลดและผลผลิตต้องเพิ่มมันจะเป็นจริงได้ไหม ไม่ได้โอเคนะเข้าใจตรงกันแล้ววันนี้นี่คือเบื้องต้นของคอร์สการอบรมนะครับสิ่งที่เราอบรมวันนี้เรามาพูดกลไกการตลาดข้าวกันนิดนึงครับเราจะเอาเครื่องอบข้าวลงทั่วประเทศเนี่ยก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยรู้รู้ถึง สาเหตุเลือกกลไกตลาดนี้นิดนึง วันนี้เนี่ยใครทำนาขออนุญาตยกมือนิดทำนาครับทำนาราคาดีไหมครับตอนนี้ราคาดีไหมครับ พอได้นะครับตอบไม่เสียงดังนะครับ มีโอกาสรวยหรือไม่มี ผมไม่ได้นะผมไม่ได้บอกมือนะครับผมขออนุญาตถามนะฮะมีหรือไม่มี ไม่มีนะฮะเอาทำไมไม่มีครับ เหตุผลที่เราไม่มีโอกาสรวยเพราะ ต้นทุนสูงผลผลิต ขาย แต่คนพอหลุดข้าวเราดูแลมาสี่ห้าเดือนพอหลุดมือเราไป เราเป็นไงเราเป็นไงครับเรายังเหมือนเดิมแต่คนที่ได้ข้าวจากเราไปโดยไม่ต้องทำนาเป็นไงครับ รวยหรือจน มั่นใจนะว่าเขารวยทำไมให้เขารวยเราเราไม่รวยแทน เออเอางี้ก่อนดังนั้นขออนุญาตเพื่อทำความเข้าใจไงครับว่าไอ้โครงการนี้มันเกิดขึ้นได้จริงไหมนะครับขออนุญาตงี้ครับเมื่อเราขายข้าวแล้วเราเห็นเกษตรกรข้างบ้านเรามีสภาพเป็นยังไงครับตอนนี้ตอนนี้ราคาดีหรือไม่ดี ไม่ต้องไปพูดเรื่องราคาไม่เกี่ยวกับการเมืองนะฮะ แต่ขายเสร็จผมเห็นว่าขายข้าวนาปังแล้วเป็นแบบนี้ครับ อะไรหัวเราะอะไรครับหัวเราะอะไรครับ แถวบ้านเยอะไหมฮะเยอะไหมเยอะหรือไม่เยอะ เยอะป่ะ ปรบมือดังๆที่ให้เยอะ ไอ้ที่ปรบมือนั่นด้วยหรือป่ะ ด้วยหรือไม่ด้วย อ้าวตกลงเราด้วยเหรอ <laughs> ดีหรือไม่ดี ไม่ดีเลย นะครับเมื่อไม่ดีแล้วหาทางออกได้ไม่ได้ ได้ไหม ไม่ได้ พอไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับเราก็ต้องหาทางออกร่วมกัน ในนามบริษัท K Marketing World และคณะผู้บริหาร เล็งเห็น อย่างชัดเจนเลยว่าจริงๆกลไกการตลาดเนี่ย คนที่เหนื่อยที่สุดคือเกษตรกรคนที่จนจนที่สุดคือเกษตรกรคนที่รวยคือเหนือจากเกษตรกรไปนี่รวยหมดจริงหรือไม่จริง เรามารู้กันหน่อยมูลค่าข้าวไทย เกษตรกรไทยเราขายเนี่ยข้าวมีสามราคาคล้ายๆมันสำปะหลังเดี๋ยวเอาข้าวก่อนนะข้าวนี้พอเก็บเกี่ยวปุ๊บเรื่องแรกเลยเกษตรกรจะขาย ไม่รู้ตัวเลขผิดเปล่าฮะร้อยละเก้าสิบขายข้าวเปียกใช่หรือไม่ใช่ ร้อยละเก้าสิบขายข้าวเปียกใช่หรือไม่ใช่ มีใครขายข้าวแห้งไหมครับ